โอ้ ชื่อนี้ ชื่อเกมผีที่คุ้นเคย กลับมาอีกแล้วนะวันนี้เป็น fangame นะครับผม บรรยากาศแค่เริ่มก็ว่าจอดำพร้อมกับโรงเรียนแปลกๆโผล่มาแล้วก็หายไปนี่หนม แปลกดีนะก็โอเคเอานะครับเสียงของกราฟหัวผมนิวสรุปเกม Corpse Party Recall นะครับผมวันนี้เป็น fangame ผี Corpse Party ตำนานนะผมที่ผมชื่นชอบ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า fangame ทำได้ดีไหมแล้วก็เป็นไงกันแน่บ้างนมเนื้อหาไม่รู้ก็เลยมาลองเล่นกันในเนื้อผมเห็นผ่านเว็บไซต์ อิชิโอ น่าสนใจดีก็เลย ต่อยมาลองดูคร่าวๆในหนมมา เริ่มมาบรรยากาศตอนนี้โอเคมีตัวละครใหม่นะผมเป็นชื่อชิโอใช่ไหมคามาดะนะผมบอกว่าโอเคฉันจะไปเอามันมาให้เธอแล้วกันนะกดโอเค กับตัวละครอีกตัวหนึ่งบอกว่าจำไว้นะว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนทั่วไป ก็ที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่แค่ว่ามันคือกันแน่แต่ว่าเรื่องวิธีการเนี่ยนะซึ่งฉันไปกับเธอไม่ได้อะ เอ๋มีคนหนึ่งนะผมที่เราไม่เห็นหน้านะผมแล้วก็คุยกับเราอยู่แต่บอกบอกว่าไม่ไปด้วยกันเหรอ เอ๋ อือหือต้องหา กระเป๋าที่มีไอ้ลูกปัดใช่ไหมเนี่ยโทษทีนะ ฉันอยู่ที่นี่รู้สึกประหม่าเหลือเกินได้รู้ไหม อะไรคือกระเป๋ามีลูกปัดวะเนี่ย ใช่แล้ว นี่เหมือนโต๊ะนะอีกห้องนึงอ่ะเหมือนคนที่ลืมลืมของไว้ผมว่าน่าใช่นะผม เกมมันเริ่มเร็วมากไม่เกิดอะไรเลยเหรอ ก่อนนะโอเคอุ้ยอ๋อผีเอ้ยเดี๋ยว อ๋อคือเป็นผีเมื่อกี้ผีใช่ไหม เราคุยกับผีสินะโอ้ my god บรรยากาศน่ากลัวมากสั่นกลัว หายใจแรง หายใจแรงไปเรื่อยๆ ถอยใจเบาๆ ไม่ไม่ไม่เบาหนักหายใจหนักมากตอนนี้นะผม อยู่โรงเรียนผี elementary school ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วตอนมันเก่ามากนะผมไม่เกิดอะไรทั้งสิ้นเริ่มเลยโอเคจะจะจะจุน ร้องไห้แป๊บยังคงหายใจต่อไปเรื่อยๆแล้วร้องไห้ต่อไป อ่ะทำไมล่ะ เกิดขึ้นกันแน่เนี่ย โอเค จุนบอกว่าฉันต้องแข็งแกร่งเข้าไว้อ่ะจุนบอกว่า หน้าร้อนปีหน้าพวกเราจะไปทะเลด้วยกันน่ะ จุนพูดรักษาคำพูดเสมอเลยนะ ฉันต้องไปต่อแล้ว ต้องมีทางไปต่อสิ โอเครับสู่ Corpse Party Recall Demo นั่นเองนะครับผม ก็คือบรรยากาศก็คือเหมือนเก็บเกม Corpse Party ทั่วไปที่เห็นแต่ว่าเป็นการปรับปรุงกราฟิกให้กับของคนสร้างตัวไอ้กราฟิกนี้นี่เองนะผมซึ่งน่าสนใจมากเลย ดู เอส ดี ในการเคลื่อนที่ได้นะโอเค กด E interact ของได้ อี เอส ซี กับออกจากเกมทันทีได้นั่นเองนะผมด้วย ทดสอบเต็มที่แล้วกันนะครับ ได้ครับ โอเค คือผมจำตำแหน่งของโรงเรียนได้ ผมเลยรู้ว่าตรงนี้มันเป็นตรงไหนกันแน่นะผมตรงนี้เป็นห้องประจำที่เราเกิดมาใน original นะผมน่าใช่ลงห้องโอเค แต่บรรยากาศเปลี่ยนไปนะ ห้องกว้างกว่าเดิมด้วย อะไรเสียงอะไรวะ อะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ จู่ก็มีเสียงบางอย่างขึ้นนะโอเคเมื่อกี้เธอเพิ่งยืนอยู่ที่กระดานดำไม่ใช่เหรอเนี่ย ก็เมื่อกี้เห็นผีเขาเดินหนีไปคนละทางหรือคนละตัววะไม่แน่ใจนะโอเค เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุได้อ้าวเดี๋ยวนะรู้คำเดิมเฉยอ๋อต้องกดไอตัวคลิกเมาส์กด E ไม่ได้ด้วย ต้องทำตามกฎนะ ตายเถอะนะครับ <laughs> ตายเถอะครับไม่เป็นพระของลูกหลานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอเค อยู่ที่นี่ก็น่าจะเหมือนตายแล้ว มันเกมถ้าเกิดใครเคยดูภาคเก่าจะรู้ว่ามันไงก็ต้องตายสินะอะไรอย่างนี้นะโอเค โอเคตรงนี้ได้เป็นบัตรนักเรียนนะของอีริกะทานากาชิโอเค นักเรียนโตเกียวเซ็นทรัลสกูลนะผมหนึ่งขีดหนึ่งก็คือถ้าเกิดในเกม เหยียบไปด้วย ในเกมหลักจะจะบอกว่าในเกมหลักนั้น ต้องเก็บบัตรไปเก็บแต้มเล่นนี้ได้นี่หนอมจะมีศพคนแล้วก็ดูพวกนี้ได้นี่ไปไม่ได้นะโอเค โอ้ห้องกว้างกว่าเดิมด้วยนะโอเค บรรยากาศยังหลอนหลอนใช้ได้นะผมถือว่าทำ fangame มาได้น่าสนใจอยู่ในตอนนี้บรรยากาศปัจจุบันที่เราเห็นตอนนี้นะผมก็น่าสนใจดี อันนี้มีถังของเหลวบางอย่างนะผมที่กลิ่นแอมโมเนียมันรุนแรงมากง่ายๆคือฉี่ <laughs> ถังใส่ฉี่นั่นเองนะผมกระดูกที่ขาวชั่วแล้วร้อนนะผมไม่อยากแตะมันเลยแล้วกันนะ โอเค นะครับผม ห้องกว้างกว่าเดิมมีวิญญาณสีฟ้าด้วยอะ หวัดดี โอ้วิญญาณใช้ได้นะมีโหเป็นออร่าฟ้าๆนะโอเค ฉันต้องกินน้อยลงกว่านี้นะ เธอบอกฉันว่าให้อยู่คนเดียวตลอดไปนะ ไม่ต้องการเพื่อนหรอกนะเว้ย ว่าไงนะ ว่าไงอะไรล่ะ <laughs> What the fuck ผี ผีสติแถวนี้มันจะไม่ดีเพราะว่าเหมือนกับอยู่ตลอดไปไง มาเจอเราก็ทักทายได้แปลกๆเลยนะผมส่วนใหญ่สติจะไม่ดีแล้ว <laughs> นั่นเองนะโอเคเขาก็ดูที่ดูเก่าแก่มากหนอนก็แห้งสนิทนะเนี่ย ในตา โอ้โห ในช่องในตา แล้วก็เล็บก็ โอ้ my god ไม่อยากพูดถึง <laughs> น่ากลัว มีแผ่นกระดานโอเค ก็ตาม original คือจะมีกระดานให้เราแปะต่อทางเนี่ยนะผมด้วยอันนี้ก็ยังมีด้วย โอเคมีข้างล่างน่าจะเป็นทางต่อไหมก็ข้างบนนะโอเคแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทางมันกว้างเหลือเกินลงโอ้โห อะไรเนี่ย ก้อนเศษซากเนื้อโอ้ my god ข้างล่างปิดไม่ให้เราไปนะโอเคแผ่นไม้น่าใช้ข้างบนนะครับผม คือโรงเรียนกว้างกว่าเดิมนะผมโคตรใหญ่ ในภาคที่เราเคยเล่นแต่ว่าจะแคบๆหน่อยอันนี้ก็จะใหญ่กว่าเดิมขยายขยายได้นี่ไงเอาแผ่นไม้มีเหรอ เอาแผ่นไม้มีแล้วนะโอเคไม่ก็อาจจะเมื่อกี้เราเราหยิบมามันออโต้ต่อให้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม โอเคแต่ห้องปิดหมดเลยเว้ยมีใครเป็นคนดันจากข้างนอกไว้เปิดไม่ได้ อืม โอเคลองดูห้องที่เข้าได้เรื่อยๆแล้วกันนะว่าเจออะไร ซาวเปลี่ยนไปด้วยอ่ะมันแปลกๆ กระดูกที่ เอ่อสภาพจดจำไม่ได้แล้วมันแปลกไปแล้วมันแบบว่า นานแล้วจนกระทั่งแบบว่าลืมสภาพเดิมไปแล้วนะครับผมอุ้ยศพนั่นศพใหม่ด้วยวันนี้โอ้ my god กระดูกอีกเหมือนเดิมศพนี้น่ากลัวมากบัตรนักเรียนอ่าไอนามิมิมาดะนะโอเคห้องหนึ่งขีดสี่ สภาพดูหิวโหยมากโอ้ my god ฉันยังหิวอยู่เลยอ่ะ ต้องมีใครบางคนอยู่ที่นี่สิ ทำไมถึงมีความมืดสนิทนอกห้องเรียนกันแน่ล่ะทำไมกันแน่วะเนี่ย เธอฉันกำลังกินอยู่กันแน่แล้วเนี่ยทำไมกันแน่ล่ะกินอะไรเหรอกินเพื่อนอะไรเงี้ยกินคนแน่ๆเลยผมว่าเพราะว่าที่นี่จะไม่แบบว่าจะหิวแล้วก็ไม่มีอะไรให้กินมันก็จะต้องการบางอย่าง <laughs> นั่นเองนะผม โอเคมีเสียงกระซิบดังก้องไปทั่วทั้งทางเดินถ้าว่าเขาให้คุณกินเลือดแล้วก็เขาจะดื่มอย่างคุณไปนะอย่ามองฉันอย่างนั้นนะ <laughs> โอ้เหมือนจะเหมือนจะว่าจะสื่อว่าร่างกายของ คนที่ที่แดกแดกคนอื่นอะไรเงี้ยเห็นแต่ว่า ภายในร่างกายมันแบบว่า มองมองเราเหรอเนี่ยอันนี้ห้องนี้แปลกๆด้วย อู่ประตูปิดชิบหายห้องนี้มันห้องนั้นนี่หว่าห้องนี้แบบว่าเล่นกับเราเรื่อยๆใช่ไหม ทำไมกันล่ะผมจำห้องนี้ได้ห้องที่แบบเปิดประตูแล้วไปคุยไอ้สมุดรัวๆไอ้หนังสือบางอย่างนะผม ประตูเหมือนใครบางคนกันไว้ เอาแล้ว ตอนนี้ฉันคิดอยู่ว่าถนนลูกสายนั้นไปถึงที่โรมจริงหรือเปล่านะ ดวงตาของฉันจะหลอกฉันหรือเปล่ากันแน่หรือมีทางอื่นที่ฉันจะเห็นมันได้ดีกว่านี้หรือเปล่า มิติมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นถาวรใช่ไหมล่ะ ไอ้นั่นคือสิ่งที่อาจารย์ฟิสิกส์สอนไว้นะ แล้วทำไมมิติเล็กๆของกระดาษแผ่นนี้ที่เลือนหายไปนั้นถึงได้เขียนข้อความที่ฉันคิดอยู่กันแน่เนี่ย เหมือนกำลังพยายามที่จะ กักผู้คนไว้ที่นี่อยู่ในบาเรียพื้นที่ที่สร้างขึ้นโดยความคิดของตัวเองนั้นอะไรนี้ก็ว่าไปอ่ะท่านเอาหัวชนกำแพงหัวมุมห้อง รอยบาดแผลนั้นเจ็บปวดมากคันจังเลยอ่ะ ฉันชื่อมากุชิมะทาเครุนะฉันอยากจะกลับบ้านฉันต้องการเสื่อทาทามิใต้เท้าฉันนะเนี่ยได้โปรดเธอกลับบ้านดีกว่า ข้อความมันขึ้นเองหรือว่ามันเขียนไม่แน่ใจนะมันพูดมันสื่อว่า มันสื่อว่าว่าข้อความมันขึ้นเองอะไรอย่างนี้ ในกระดาษว่าพวกนี้ก็ว่าไป กองเนื้อและกระดูกอ่าฮะของคนถูกเก็บไว้ตรงนี้ในกองเดียวกัน เป็นกองที่แย่มากๆนะโอเค โอ้โหขาดด้วยอะไรเนี่ย ร่างกายที่ไร้หัวคอถูกตัดผ่าครึ่งไป โอ้ my god ไม่สนใจแล้วกันตอนนี้นี่มี ม่วงๆบางอย่างตรงนั้นนะโอเคแต่เรา อุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยมิติพื้นหลอกลวงนะโอเคมีนี่ไงทาเครุไอคนเมื่อกี้นะผมโอเค high school หนึ่งขีดสองนะโอเคตายตรงนี้แล้วก็มี ม่วงๆตรงนี้คืออะไรกุญแจห้องการแพทย์นะโอเค อือหืออ๋อแปลว่ากุญแจต้องไขไอห้องนี้ปะนี่ห้องการแพทย์เหรอเนี่ย ปกติเป็นห้องอุ้ยไม่ใช่เดเปิดแล้ว ห้องเรียนธรรมดาเฉยๆที่แบบว่าห้องเรียนหลอนที่ผมเคยเจอนะห้องหมอจะเป็นห้องไอ้นั่นปะห้องผี ผีข้างขวาโซนขวาน่าจะใช่ผมมาเดี๋ยวคงเจออู้ นั่นไงคนเมื่อกี้หวัดดีโอ้โหตะเดี๋ยวเดี๋ยวจะฆ่าไม่ฆ่าโอเคเขาเขาเดินผ่านไปโอ้ไม่นะ หายใจรุนแรง อะไรกันเมื่อกี้เนี่ยหายใจรุนแรงต่อไปเห็นตัวเองแต่ตายอ๋อเมื่อกี้ตัวเองเหรอเนี่ยเห็นตัวเองที่ตายแล้ว ได้โปรดเถอะจุนพาเขากลับบ้านที จุนได้ด้วยกันนะผมว่าอุ้ยหุยคนหัวขาดอีกแล้วเนี่ยโอเคคนนี้ซาโตชิอ่ะโอชิดะซาโตชิเดี๋ยวพระเอกภาคแรกนี่มาสองขีดเก้า kirisagi โอเค พระเอกเราเราเอ่อภาคนี้หัวขาดเลยเนาะเหมือนภาคนี้หัวขาดแล้วอะ ทำไม เจ้าได้ข่าวเจ้าไม่ตายในภาคหลังไม่เหรอถ้าเกิดไม่ใช่ bad ending ทำไมเจ้ามาตายอย่างนี้ได้ ข้างล่างนั่นมันเนี่ยนะ เสียงกระดิ่งดังเสียงที่แปลกมากเลย มิตินี้มันบินบั่นทอนเลยกันแน่นะ รู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากแย่ๆกันจะเกิดขึ้นมาแน่ๆเลย แต่หลีกเลี่ยงได้หรือเปล่านะ ถ้ามิติเวลาแสดงผลลัพธ์อย่างนี้แล้วก็ ก็จะมีผลลัพธ์ที่ต่างไปได้หรือเปล่านะ ข้างล่างจะเป็นห้องพยาบาลใช่ไหมห้อง medical น่าจะใช่ผมว่าโอ้อายุมิปะเนี่ยไม่ใช่มั้งเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ย อากิระคาซิดะโอเคมันเหมือนศพเมื่อกี้นี่เนี่ยโอเคศพจะมีโมเดลเดียวกันก็เลยไม่ได้มีอะไรมากนะโอเค ห้องขวาและห้องพยาบาลผมว่าค่อนข้างมั่นใจเนี่ยห้องนี้นะโอเค medical ผมจะเดินผ่านไป <laughs> ผมกลัวห้องโอเคไปไม่ได้ปะได้ยินเสียงบางอย่าง จากทางนี้นะโอเคเสียงเข้าหนาที่กำลังจะหายไปเหรอ แปลว่าไปไม่ได้โอเคบังคับให้เราไปห้องพยาบาลสินะกุญแจมันได้มานั้นแล้วก็ต้องไขห้องนั้นนะโอเค ห้องพยาบาลคือห้องที่มีตัวละครที่ผมชอบอยู่นะมันจะเจอภาคนี้ไม่แน่ใจ อุ้ยนั่นน่ะเรานี่นะใช่ไหมนั่นคือเราเดียวเราจ้องมองตรงนั้นมีเตียง แล้วก็ โอ้ my god บางอย่างที่ผิดปกตินะกับไดอะแกรมนี้อยู่ มีรูป paint อยู่ตรงร่างกายคนนะผมเป็นสีแดงๆด้วยเหมือนกับเลือดเลยอ่ะ ต้องมองตัวเองไหมเนี่ยหวัดดี หวัดดีครับ ไม่มีคุยกับเราหรอครับหวัดดีตัวเองตัวเองทำไมตัวเองหน้าตาแปลกๆไปอะไรอย่างนี้ โอ้ มีอะไรปะไม่มีเหรอ ฮัลโหล เราพลาดอะไรโอเคเนี่ยมีได้ถุงบางอย่างนะผม อ๋อนี่ไงบีดโอเคเจอแล้วอ๋อครับโต๊ะเนี่ยที่เราเอา อ๋อ โอ้มันหลอนมาผมรู้สึกขนลุกแหละท้องผมมวนๆนิดหน่อย อุ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวนะมายูนี่ไงมายู เจอจริงด้วยโอเค อ๋อโทษทีโทษทีขอโทษขอโทษขอโทษนะคะ คุณโอเคไหมคะเนี่ย คือประเด็นคือผมไม่อยากให้ตัวละครที่อยู่ห้องพยาบาลไงมันห้องห้องห้องนี่ ไม่ตาดีสำหรับเธอ เออเธอเป็นใครกันแน่เนี่ย นี่ไงมายูจริงด้วยโอเคโทษทีทำให้เธอกลัวนะฉันชื่อ suzumoto มายูนะ ฮะไม่นะเออเดี๋ยวนะชัดเออเธอเป็นคนเหรอเนี่ย หน้าขันดีนะมันดูแปลกแต่ก็ใช่แหละจ้ะ อะไรกันเนี่ยรถทำไมกันแน่ล่ะมีคนตายเยอะที่นี่นะไม่รู้ไหม มีบางคนที่แบบว่าสภาพแย่มากเลยด้วยแล้วก็ข้อความกำแพงก็น่ากลัวมากเลยด้วยประตูปิดอัดหน้าด้วยนะเนี่ยรู้ไหม อ๋อนะเอานะอย่าอย่าคิดมากไปอย่าตกใจไปแล้วเธอชื่ออะไรกันแน่หรอ มันตกอยู่ที่นี่กันแน่เนี่ย หายใจรุนแรงหายใจรุนแรง และชื่อชิโอะคามาดะพี่ชายฉันจุนและฉันทำพิธีกรรมซาดิโกะด้วยกันและอยู่ที่นี่ไงแก ทำไมเจอนาโฮะนาโฮะด้วยเหรอเนี่ยโอ้ตายเจอนาโฮะน่าจะตายนะผม ในห้องขนาดใหญ่นะเธอบอกฉันว่าฉันต้องหา item บางอย่างแล้วจะเจอพี่ชายอ๋อ แล้วเราคุยกับนาโฮะตอนแรกใช่ไหมผมว่าที่บอกว่านาโฮะหายไป นาโฮะหลอกแน่ๆผมมั่นใจหลอกไปโดนฆ่านะผม อ่าเธอมาจากไหนกันแน่เนี่ยเธอผีหรือเปล่าเนี่ยมาไงอ่ะ เพื่อนกับฉันและฉันก็เหมือนเธอแหละนะกับพี่ชายเธอแหละทำพิธีกรรมซาดิโกะเหมือนกันและอยู่ที่นี่เหมือนกัน ก่อนที่จะเจอเธอก็เห็นผีของเด็กมาแล้วก็ฉันวิ่งตามพวกเขาไปมันก็หายไปเลยอ่ะ <laughs> อย่าวิ่งตามเด็กเดี๋ยวตาย แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะหลังฉันนะ ฉันเลยวิ่งหนีมาจากเสียงนั่นแล้วก็บังเอิญชนเธอไงล่ะเลยคือมาอยู่เราก็นั่งหน้ายิ้มแข็งแกร่งนะผม ฉันไม่ใช่ผีแล้วนะรู้ไหมก็เหมือนเธอแหละกำลังหาคนที่ฉันรักอ่ะแต่พูดตรงเลยว่าฉันกลัวและเหงามากเลยนะเนี่ยอยู่กับเธอได้ไหมเนี่ยดูหน้าตาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่น่ากลัว อะไรเท่าไหร่เลย บทไม่มาเออใช่จริงด้วย เธอดูไม่ใช่คนตายนี่นะหรือผีนี่นะ ก็น่าจะมีโอกาสที่จะรอดกันได้ดีกว่าเนาะ โอเคเอาว่าฉันจะตามเธอไปแล้วกันนะหวังว่าพวกเราได้เข้าใจวิธีการหาคนรักพวกเราแล้วก็เข้าใจวิธีการที่จะออกที่ที่แย่ๆนี้แล้วกันนะ เชื่อว่าทางเดียวที่ไปได้ตอนนี้ก็จะเป็นทางข้างล่างนะที่มืดๆข้างล่างนะ โอเคโอ้ทำไมมาอยู่ไม่ตามเราอะว่าเดินตามหลังอะไรเงี้ย game หลักก็ไม่ตามนะโอเค game หลักก็ลมล่ามกัน <laughs> แย่ต้องรอ cutscene นะโอเค ลงไปก็ได้ขอแค่ไม่ไม่กลับไปข้างบนนั่นนะตรงจุดจุดแย่ๆนะผมอุ้ยตกใจ ขอบคุณที่เล่นเทศเอากรรมอะไรมาจบแล้วเหรอ ก็รักอินอินเลยจบๆแล้วโอเคครับผมนี่ก็เป็น Corpse Party Recall Demo นะผมเป็นเกมนี้ก็เอาเรื่องราวมาจากไอ้ทีมกิจกิจก๊อปปี้ไลน์ตามนี้นะผมคือเป็น story ของอ่า Corpse Party เอามาแต่งต่อนั่นเองนะผมซึ่งก็ก็บรรยากาศใช้ได้นะผมแต่ว่าเสียดายที่จบแค่นี้จบเร็วมากไม่เจอฉากผีฆ่าเนี่ยสักหน่อยหนึ่งไม่มี <laughs> อะไรวะโอเคผมคุณนำชมสำหรับเกมสั้นๆนี้นะผมที่มันลองตัว demo เฉยนะผมเผื่อจะมีเขาทำตัวเต็มแน่เขาจะอาจจะมาเล่นต่อกันนะผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย